รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ รายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ขอนำเสนอตอนแรกของการสำรวจถ้ำหินปูนในภาคเหนือตอนล่าง โดยจะเริ่มที่ถ้ำใหญ่น้ำหนาว ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณเทือกเขาเพชรบูรณ์ ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร เป็นแนวเขตกั้นระหว่างภาคเหนือและภาคอีสาน มีสภาพป่าอุดมสมบูรณ์ มีเนื้อที่อุทยานประมาณ หกแสนสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่
กว่าจะได้ขนาดนี้หลายพันปี ในขณะที่เราไปเคาะเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีพายไปเลย
ท่านผู้ชมเห็นท่าถ่ายของผมต้อง เอนหลังแล้วก็ เงยหน้าขึ้นไป
นอกจากถ้ำใหญ่น้ำหนาวแล้ว เรายังมีแผนที่จะสำรวจถ้ำสองห้อง ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเช่นกัน และอยู่ใกล้กันอีกด้วยค่ะ ขอให้คุณพ่อเริ่มเล่าถึงการสำรวจถ้ำใหญ่น้ำหนาวเป็นถ้ำแรกได้แล้วค่ะ
ถ้ำใหญ่น้ำหนาวตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวราว หกสิบ กิโลเมตร และอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เก้าร้อยห้าสิบห้า เมตร มีอีกชื่อหนึ่งคือภูน้ำริน เนื่องจากมีน้ำไหลหรือน้ำรินออกจากปากถ้ำตลอดเวลา ตัวถ้ำมีบริเวณกว้างขวางมากครับ และมีความยาวหรือความลึกถึง สี่จุดห้า กิโลเมตร ขณะที่ผมกับทีมงานศึกษาค้นคว้าข้อมูลของถ้ำใหญ่น้ำหนาว ก่อนจะไปสำรวจและถ่ายทำรายการนั้น ก็ได้พบจุดเด่นและประวัติที่น่าสนใจของถ้ำหลายประเด็น รวมทั้งการมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงามหลายชนิด และยังได้ชื่อว่าเป็นถ้ำพระ เพราะเป็นถ้ำที่หลวงปู่ผาง ได้มาจำศีลจนบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ และมีตำนานว่าถ้ำนี้เป็นทางเดินสู่เมืองบาดาล ซึ่งเป็นที่อาศัยของพญานาค นอกจากนั้นถ้ำใหญ่น้ำหนาวยังเป็นที่อาศัยของค้างคาวจำนวนมาก มีหลายชนิด โดยเฉพาะค้างคาวที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ ได้แก่ค้างคาวมงกุฎหูโตมาเชล ค้างคาวหูหนูยักษ์ และค้างคาวท้องสีน้ำตาลใหญ่เป็นต้น แต่สิ่งที่เป็นที่สนใจหลักในการสำรวจถ้ำของคณะของเราก็คือเรื่องธรณีวิทยาครับ ซึ่งถ้ำใหญ่น้ำหนาวได้รับการยกย่องให้เป็นอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะการค้นคว้าข้อมูลว่าในอดีตเมื่อ สองร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านปีมาแล้วนั้น บริเวณเทือกเขาเพชรบูรณ์ได้เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อน จากการค้นพบฟอสซิลฟิวซูลินิด ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เคยอาศัยอยู่ใต้ทะเลในช่วงเวลาดังกล่าว และได้สูญพันธุ์จากโลกไปแล้วครับ เมื่อทีมงานสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย เดินทางถึงถ้ำใหญ่น้ำหนาว ก็ได้รับการต้อนรับจากคุณสมเกียรติกาติบหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ซึ่งได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งนำคณะของเราเข้าไปสำรวจถ้ำและให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับถ้ำ
ไม่ไม่ใช่ก็เขาเคยเจอ แล้วมันหายาก
ที่เราจะเข้าบนนี้ตรงไหนทาง
ครับ เราเริ่มตั้งแต่จุดจุดนี้ครับ
จุดนี้
ขึ้นขึ้นตามเลยครับ ขึ้นบันไดตัวนี้ครับ
โอเค อ่า
เราสามารถไปถึงสามร้อยแปดสิบเมตร
ถึงไหน ครับถึงไหน
เราจะเดินมาถึงประมาณจุดนี้ครับ
อะไรเห็นบอก
ครับ
tourist cave ใช่ไหมนักท่องเที่ยวเอาถึงจุดนี้
ครับ ถ้าเราเข้าถึงหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยมันจะถึงลำธารภายในเขาลูกนี้ครับแต่แต่เราไม่สามารถเข้าได้
อืมครับ
เพราะว่า
ครับ
ต้องเป็นนักสำรวจเราต้องใช้ถังออกซิเจนช่วยครับ
ครับครับ
อ๋ออ๋อโอเคไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ครับ ครับครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย เราจะมาสำรวจถ้ำใหญ่น้ำหนาว ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมาที่นี่ เพราะที่นี่ก็ทราบว่าเนื่องจากเป็นที่มีทิวเขามากมายเนี่ยก็มีถ้ำจำนวนมาก ถ้ำใหญ่น้ำหนาวก็เป็นถ้ำหนึ่งซึ่งก็มีชื่อ ก็มีความยาวนะแล้วก็มีจุดเด่นหลายประการ วันนี้เราจะเข้าไปสำรวจนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งประมาณ สามร้อย กว่าเมตรเนี่ย ที่นี่ทางอุทยานเนี่ยเขาได้ติดตั้งไฟฟ้า เพื่อความสะดวก นะฮะความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้เราจะไปสำรวจดูซิว่าประติมากรรมถ้ำเนี่ยมีอะไรที่สวยงามเป็นจุดเด่น นอกจากนั้นเราจะดูเรื่องฟอสซิล เพราะว่า จากการศึกษาเนี่ย พื้นที่บริเวณนี้เคยอยู่ในทะเลมาก่อน เพราะฉะนั้นก็จะมีฟอสซิลประเภทหอย ทะเลเนี่ยอยู่ ซึ่งเราจะไปสำรวจดู แล้วก็จะไปดูว่าในถ้ำนี้ มีสัตว์ถ้ำอะไรบ้างที่น่าสนใจที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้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 ชมกันนะครับมาติดตามไปกับเรานะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นการ ผจญภัยการสำรวจที่สนุกอีกครั้งหนึ่งครับ
อย่างตัวนี้ครับเป็นฟอสซิลหอยล้านปีครับนะครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับอยู่อยู่ตรงนี้ครับ
แล้วเห็นไหม
เห็นครับเดี๋ยว
ในระหว่างเดินเท้าไปยังปากถ้ำ เจ้าหน้าที่ได้นำเราชมฟอสซิล คริซูลินิต ที่เห็นชัดเจนบนแท่งหิน ริมลำธารที่ไหลออกมาจากถ้ำ อันเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่ง ที่ยืนยันว่าถ้ำใหญ่น้ำหนาวเคยอยู่ใต้ทะเลในอดีต และยังมีหลักฐานอีกหลายชิ้นเกี่ยวกับสัตว์ทะเลของโลกดึกดำบรรพ์ ซึ่งปรากฏอยู่ภายในถ้ำอีกด้วย ซึ่ง จะได้นำเราเข้าไปชม จากจุดนี้ เราต้องเดินขึ้นเนินเขาไปยังบันไดที่จะขึ้นไปสู่ปากถ้ำ ก่อนขึ้นบันไดอาจารย์ชัยพร ได้นำชมฟอสซิลอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มีขนาดเล็กมากเท่าเมล็ดข้าวสารฝังอยู่ที่ผนังถ้ำ
มันจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเมล็ดข้าวสารนะครับบางทีเขาเลยเรียกว่าคดข้าวสาร ซึ่งมันเป็นเป็นดัชนีของ หินปูนยุคเพอร์เมียน
อือฮึ
เพอร์เมียนก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านปีนะครับเนี่ยซึ่งเป็นหลักฐานที่ดีมากๆเลยว่า พื้นที่บริเวณนี้ เคยเป็นทะเลมาก่อน แต่ว่าถูกยกตัวขึ้นมานะครับ
ตอนที่เป็นทะเลนี่นานไหม
นานนานครับนาน
อ๋อ
ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
หลักฐานชั้นดีเลย นี่เคยเป็นถ้ำทางลอดมาก่อน นี่มีกรวดอยู่เนี่ย อันนี้คือเป็นพื้นถ้ำ พื้นถ้ำโบราณ
เมื่อขึ้นบันไดไปถึงปากถ้ำ
เกิดจาก
ซึ่งมีเพดานถ้ำต่ำมาก
เดิมถ้ำเป็นถ้ำ
เราต้องย่อตัวลงและก้มหัวต่ำ เพื่อจะลอดไปได้ แต่ ผมนั้นมีปัญหาหัวเข่าไม่ดี ทำให้ย่อตัวต่ำไม่ได้ จึงสะดวกที่จะคลานเข่า ลอดเพดานถ้ำเข้าไปได้ครับ สงสัยต้องคลานเข่าแล้ว โอ้ผมย่อไม่ได้เข่ามัน
จุด จุดนี้จะต่ำครับท่านเดี๋ยวผ่านจุดนี้เป็นห้องห้องโถงห้องโถงใหญ่แหละครับเดินสบายแล้ว
ฮะ
มาทางด้านซ้ายมือครับท่านจะถึง ได้แล้ว
พวกเราก็เดินสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการเดินบนพื้นราบ ผ่านพื้นถ้ำที่ค่อนข้างจะเป็นโคลนหนา แต่มีลักษณะเหมือนแตกระแหงเป็นชิ้นๆชิ้นๆ อาจารย์ชัยพรได้ชี้ให้ดูผนังถ้ำพร้อมกับอธิบายถึงการทรุดตัวของถ้ำ
ถ้ำนี้รอยแตกหลักอยู่ตรงนี้ทำให้รอยแตกรอง ทำให้เกิดบริเวณนี้ ที่เกิดการทรุดตัวไม่เท่ากันครับ บริเวณที่เป็นจุดตัดมักจะทำให้เกิดโพรงถ้ำได้ง่ายโดยเฉพาะของถ้ำแนวดิ่งและก็บางครั้งมันทำให้เกิดการทรุดตัวของถ้ำไม่เท่ากันด้วยอย่างกรณีถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนบางส่วนเป็นสูงต่ำเด็กที่อยู่ได้ตรงเนินลุ่มถ้ำ
ช่วงหนึ่งเราเดินผ่านหน้าต่างถ้ำ ทำให้มีแสงสว่างเข้าไปในถ้ำ พอสมควร ท่านอาจารย์ชัยพร ได้อธิบายถึงการพัฒนาของถ้ำเป็นยุคๆ เป็นข้อมูลทางวิชาการ ให้กับเจ้าหน้าที่ของอุทยานสี่คน ซึ่งมาร่วม สำรวจ ถ้ำกับคณะของเราด้วย สักครู่เราก็มาถึงบริเวณที่มีเพดานถ้ำสูง เมื่อมองขึ้นไปอ่ะเราก็จะเห็นค้างคาวจำนวนมากเกาะอยู่ที่เพดานถ้ำ และมีบางตัวบินไปมา อันเนี้ยเขาคงจะตื่นจากแสงไฟฉายที่อยู่บนหมวกของเรา ซึ่งเรา ติดกันทุกคนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเสียง เสียงของเราเนี่ยพอเราพูดคุยกันในถ้ำเนี่ย มันจะค่อนข้างก้องค้างคาวก็ คงจะแตกตื่น
เรามาถึงจุดที่เรากำลังถ่ายทำ ค้างคาวมงกุฎมาเชล ซึ่งเป็น สัตว์ถ้ำเด่น ของ ถ้ำใหญ่น้ำหนาวครับ ก็พบหลายตัวด้วยกัน ตอนนี้เราใช้เวลา ถ่ายภาพค้างคาวเหล่านี้ครับ เราที่เห็นอยู่นั้นใช่ไหม จนเห็นท่าถ่ายของผมต้อง เอนหลังแล้วก็ เงยหน้าขึ้นไป เพราะค้างคาวมันอยู่สูงอยู่ที่เพดานถ้ำข้างบน พวกเราก็แยกย้ายกันถ่ายตามอัธยาศัย
เจ้าหน้าที่บอกเราว่า นี่คือค้างคาวมงกุฎหูโตมาเชล ซึ่งพบได้ยาก เดิมมีจำนวนไม่มาก และอยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์ ต่อมาเมื่อมีการอนุรักษ์ทำให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และถูกเปลี่ยนสถานะเป็นมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ และมีข้อมูลพบว่าเราสามารถพบได้ที่จังหวัด จันทบุรี พิษณุโลก เชียงใหม่ และที่เพชรบูรณ์ ซึ่งพบได้ที่ถ้ำใหญ่น้ำหนาวครับ นอกจากค้างคาวแล้ว สัตว์ถ้ำชนิดต่อมาที่พบก็คือ แมลงหางหนีบ พบที่เนี่ยเราพบสองตัว ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็น แมลงด้วงก้นกระดกซึ่งมีสารพิษเป็นอันตรายต่อคน แต่ภายหลังเมื่อศึกษาอย่างละเอียดโดยเฉพาะหาง ที่มีรูปคีมจึงยืนยันได้ว่าตัวนี้เป็นแมลงหางหนีบไม่มีพิษ ไม่เป็นภัยต่อมนุษย์ เป็นแมลงที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร จัดว่าเป็นแมลงประเภทห้ำ คือกินเพลี้ย ซึ่งเป็นศัตรูพืช และเป็นครั้งแรกที่พบแมลงหางหนีบในถ้ำครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบ
บริเวณนี้จะมีฟอสซิล ที่เรียกว่าคดข้าวสารนะหรือ fusulinids นะครับฟอสซิลตัวเล็กๆเป็นโปรโตซัวขนาดเล็ก รูปร่างคล้ายๆเมล็ดข้าวสารนะครับ ซึ่งจะเจอ ในหินปูนยุคเพอร์เมียนค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่า หินชนิดนี้และถ้ำนี้เคยอยู่ ใต้ทะเลมาก่อนนะฮะ
ไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
ที่เป็นเส้นขาวๆเนี่ยก็จะเป็นแร่แคลไซต์ด้วย
ทีมงานเดินสำรวจถ้ำกันต่อโดยอาจารย์ชัยพรกับเนเจอร์นำสำรวจ ซึ่งเนเจอร์สนใจในเรื่องธรณีวิทยามาก เห็นสิ่งใดที่สนใจหรือสงสัยก็จะถามอาจารย์ชัยพร ซึ่งให้คำตอบได้ในทุกเรื่อง ทำให้ผู้ที่ร่วมสำรวจได้แก่ ทีมงานและเจ้าหน้าที่วิชาการของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ได้ความรู้และสนุกกับเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดและพัฒนาการของถ้ำค่ะ
อันนี้เวลาที่เราถ่ายรูปทางธรณีเนี่ย เวลาถ้าเราถ่ายรูปเฉยๆไปไปดูปุ๊บ เราก็ไม่รู้มันขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาอะไรไปเปรียบเทียบที่เรารู้ เราก็สามารถบอกได้ว่ารูปนี้มันมีขนาดเท่าไหร่โดยอาศัย เนี่ยมันยังมีนะมันมีเรียกมีมาตราส่วนมีสเกลอยู่ ฮะเป็นเซนแต่ละช่วงเป็นเซนเราก็จะรู้ถ้าเราไม่เราไม่เอาสเกลหรืออะไรไปอะไรไปเทียบเราก็จะ เดาไม่ถูกว่ามันเล็กหรือใหญ่บางทีถ้าไป close up เล็กๆเราก็นึกว่าอันใหญ่ อาจจะเข้าใจผิดไปเลยนะครับ
เส้นทางเดินในถ้ำแบ่งออกเป็นสามช่วง ช่วงแรกมีระยะทางราว สี่ร้อย เมตร ซึ่งเราได้เดินมาถึงโถงสุดท้ายของช่วงนี้ และกำลังสำรวจโถงนี้อยู่ จากโถงนี้เป็นช่วงที่สอง มีทางเดินกลับไปปากถ้ำ เป็นระยะทาง สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร และมีทางลัดเลาะให้สั้นลง ส่วนช่วงที่สามนั้นต้องเดินเข้าไปอีก หนึ่งพัน เมตร จะพบลำธารน้ำรินไหลไปออกปากถ้ำ ถ้ำใหญ่น้ำหนาวมีความยาวทั้งหมดประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร คณะของเราตัดสินใจที่จะเดินกลับเมื่อสำรวจโถงสุดท้ายนี้เสร็จแล้ว เนื่องจากมีเวลาจำกัด ในโถงสุดท้ายนี้มีหินย้อย หินงอก และหินน้ำไหลที่สวยงาม แต่เสียดายที่มีนักท่องเที่ยวมือบอนมาขีดเขียนภาพต่างๆ ลงบนประติมากรรมถ้ำเหล่านั้น ทำให้สูญเสียความงามตามธรรมชาติไปโดยไม่สามารถที่จะลบออกหรือนำความสวยงามกลับคืนมาได้ค่ะ
นี่อย่างเงี้ย อย่างนี้จะเป็นฝีมือคนมากกว่านะ คนไปเคาะไปทุบนะครับ นี่ดูถ้าอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าแบบแบบนี้ก็จะเป็นกระบวนการสลายตัวโดยธรรมชาติ อันนี้ก็ปล่อยเขานะครับ มันจะใช้เวลานานมาก ในขณะนี้ แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็สลายตัวหมดแล้วนะอันนี้ก็คือฝีมือคน เพราะฉะนั้นในการเข้าถ้ำไม่ควรจะไปแตะต้องด้วยซ้ำไม่ควรไปเคาะนะครับ คือจุดอันตรายอย่างหนึ่งไกด์บางคน ชอบแสดงนะครับ คืออันนี้เป็นเป็นม่านเบคอน ถ้าเราไปเคาะมาเนี่ย เสียงมันกังวานเหมือนระฆัง ก็ บางคนก็ไปเคาะให้ให้นักท่องเที่ยวดูกองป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 องบางทีปองปองโพละแตกเลย <laughs> กว่าจะได้ขนาดนี้หลายพันปี ในขณะที่เราไปเคาะเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีพายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ควรที่จะไป จับต้องมันเลยด้วยซ้ำนะโดยเฉพาะการเคาะไม่ควรเลยนะครับ
ในโถงสุดท้ายของช่วงแรกนี้ได้พบหินน้ำไหลเป็นริ้วสวยงามจากผนังถ้ำที่มีเพดานถ้ำสูงมาก และเป็นโถงที่กว้างขวางมาก จึงต้องใช้เวลาในการสำรวจ ซึ่งอาจารย์ชัยพรบอกว่าโถงนี้เป็นแหล่งที่สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการกำเนิดของถ้ำและอายุถ้ำที่มีหลักฐานและองค์ประกอบที่ชัดเจน
ยากเย็นก็ไม่หวั่น
นอกจากหินน้ำไหลที่มีริ้วสวยงามแล้ว
เราจะไป
เรายังพบหินน้ำไหลอีกแห่งหนึ่งที่มีลักษณะสวยงามแปลกตา
ไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรร
โดยเฉพาะมีสีเหลืองทองแต่ไม่เป็นริ้ว
หา
และติดกันนั้นมีหินน้ำไหลแคลไซต์สีขาวอีกด้วยค่ะ
สุดล่าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์
ท่านผู้ชมครับ
ไกลสุดไกลสุด
การสำรวจถ้ำใหญ่น้ำหนาวยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ แต่เวลาของรายการกำลังจะหมดลงแล้ว ผมกับทีมงานจะต้องขอนำการสำรวจถ้ำที่เหลือ ซึ่งยังมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงามไปเสนอในตอนต่อไป เพราะนอกจากตัวถ้ำใหญ่น้ำหนาวแล้ว เรายังได้ไปสำรวจแคนยอนน้ำหนาว ซึ่งเป็นหน้าผาสูงกว้าง เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก และยังได้มีโอกาสเข้าไปนั่งรถตามหาสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอีกด้วยครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆดังกล่าว จะนำเสนอในตอนหน้านะครับ เชิญติดตามชมได้ครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว แล้วเราจะต้องลาท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะจากกัน ผมกับทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมกับทีมงานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
นี่คือพื้นถ้ำในสมัยโบราณเลยนะครับสมัยก่อนในถ้ำมีน้ำเนี่ยตรงที่เรายืนเนี่ยหายไปเลยนะครับทำให้เราเห็นหลักฐานโบราณ ของการเกิด หินงอกหินย้อยด้วยพัฒนาการของถ้ำได้เลย
ก็ไม่หวั่นเราจะไปไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรร
บริเวณแคนยอนนี้นะครับเกิดในทะเลสาบน้ำจืดขนาดยักษ์เลย
เขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณ